ตอนนี้อิงยังเห็นเขาขายกันอยู่เลยอะเขาไปเอามาจากไหนอะ
Semua tetap aman.
ครับ ตอนนี้เขาไปเอามาจากไหนกันอะเยอะแยะไปหมดเลยอะ
Lari
อิงเห็นทุเรียนเขาก็ขายในปกตินะ
Ketahuan kan aku ya. Ah, ketahuan. Ada yang mau request lagu nggak? Ini sebelum azan.
เดี๋ยวอิงเปิดเพลงก่อน ฝากให้ตัวเองเอาไปขายต่อ เอ้ย น่ารัก มังคุดกาแฟ เดี๋ยวซื้อหมดเลยครับ งามหลาย ถ้าขายในกทมจะขายอะไรพี่ก็ซื้อแหละน้องอิงขาย เฮ้ย จริงเหรอ ถ้าอิงขายกางเกงในมือสองอะพี่จะซื้อไหมอะแพงนะทุเรียนมังคุดกาแฟ น่ารักขอบคุณครับเดี๋ยวอิงเปิดเพลงก่อนนะ ไม่ ระหว่างสมมุติว่าอิงจะให้ยุทธเลือก อิงจะให้ยุทธเลือก ระหว่างถ้าเกิดอิงเปิดร้านขายของอย่างเงี้ย อิงจะเปิดร้านขายทุเรียน หรือว่าอิงจะเปิดร้านขายกางเกงในมือสองดี ถ้าอิงเปิดสองอันเนี้ยทุกคนจะซื้ออันไหนมากที่สุดระหว่างทุเรียนกับกางเกงในมือสอง ทุกคนจะเอาอันไหนคะ ข้อหนึ่งหรือข้อสอง หนึ่งทุเรียนข้อสองร้านขายกางเกงใน ทุกคนจะเอาร้านไหน <laughs> คือมือสองอันเนี้ยอิงจะไม่มีโปรโมชั่นที่จะซักให้นะทุกคนต้องไปซักเอาเองนะคะ หรือบางคนอาจจะแบบว่า ดมจนกลิ่นหายก็มี <laughs> นี่เราพูดเรื่องอะไรกันอะ <laughs> ทุกคนเอาโอเค สรุปเอาเอาเอาร้านที่สองนะอิงจะเปิดแบบเป็นทางการอิงจะเปิดใกล้ๆกับอันนี้เลย เอาเอาร้านเอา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 เปิดร้านกางเกงในแล้วกันเอาร้านที่สองแล้วกันนะทุกคนอันนี้อันนี้เขามาทำอะไรห้องนี้วะเขาจะมาซื้อกางเกงในมือสองการตัว นะเดี๋ยวตอนเนี้ย ตอนเนี้ยมีมีมีเจ็ดตัวมีใครอยากได้ไหมเจ็ดตัว อิงจะแจกคนละตัวมีใครอยากได้ไหมเอาแบบไม่ซักเลยอะ ไปซื้อทุเรียนที่อื่นก็ได้ตัวเองจะกินทุเรียนอะไรตอนนี้ตอนนี้เป็นช่วงอันนี้น้องลิงอยู่น้องลิงมือสอง สีอะไรอิงมีทุกสีเลยมีสีขาวสีชมพูสีขาวก็จะเห็นชัดหน่อยสีขาวจะจะมีตำหนิน้อยเอ้ยตำหนิเยอะ อิงจะมีสีขาว สีชมพูสีแดงสีดำสีม่วง สี สีเทาสีน้ำตาลคือมีมีทุกสีอะค่ะจริงๆจริงๆอิงมีทุกสี ส่วนใหญ่อะจะเป็นลูกไม้อิงชอบแใส่ลูกไม้เพราะมันมีรูระบายอากาศ เวลาเราแบบเดินออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยสีลุงไม่มีอ่ะตัวเขาต้องหาซื้อซื้อใหม่ แล้วก็แบบลูกไม้มันดีตรงไหนรู้ปะมันมีรูระบายอากาศ ซึ่งแบบว่าอิงชอบเวลาแบบเดินออกไปแล้วมันมีลมเข้ามาในผ่านพัดผ่านแล้วแบบทำให้ขนของเราแบบดูสวยสวยสวยงามทำให้แบบ ดูดูมีสุขภาพดี พี่ไปข้างนอกก่อนนะจะไปเติมเพชรโอเคครับพี่โยชิขับรถดีๆนะครับ เย็นดีออก ใช่มันเย็นมาก อิงว่ามันมันดีอ่ะ มันระบายอากาศดีมากเลยนะ ใครได้ไปคือโชคดีมากเลยนะน้องลิงอ่ะ น้องลิงมือสองอ่ะ สวัสดีครับทุกคน ปล่อยให้เขาไป แล้วมันจะผ่านไป ตอนนี้อิงมีแฟนยัง ถ้าอิงมีแฟน อิงจะเลิกไลฟ์ค่ะ เพราะอิงอยากให้แฟนอิงอะสบายใจ ว่า อิงไปหางานทำ <laughs> อิงอิงก็จะไปหาอย่างอื่นทำ แต่คือตอนนี้อิงโสดไง อิงก็แบบไลฟ์ได้ฟรีสไตล์เลิกไลฟ์เลยเหรอ เอาเอาที่ถ้าสมมติอิงมีแฟนจริงนะ อิงก็จะแบบทำเพื่อให้แฟนเราสบายใจอ่ะ แต่ถ้าเกิดแฟนเราอ่ะอยากให้เราไลฟ์ต่อเราก็ไลฟ์ได้ แต่ถ้าเกิดวันไหนที่แฟนเราไม่ให้ไลฟ์แล้วอิงก็ทำได้ เหตุผลดีใช่ อะไรที่ทำให้เขาอะสบายใจอะหนูก็จะทำอย่างเช่นแบบเขาไม่ชอบให้เราไลฟ์เราก็เลิกได้ คือแบบมันมีอะไรให้ทำอีกเยอะ เอาที่เขาสบายใจแล้วเราสบายใจ แล้วเรา fair fair win win กันทั้งคู่อะอิงว่าแบบเนี้ยคือคือมัน win win สุดแล้ว เราจะได้คบกันได้นานที่สุด ถ้าเขาไม่ชอบ ก็ให้เราเลิกได้ เราก็ทำได้เพราะว่าเรารักเขาแล้วเขาก็รักเรา เราต้องแบบเดินมาคนละครึ่งทาง อยากเป็น